วิทยาการจัดการของเรานะคะจัดต่อเนื่องนะคะเป็นประจำในทุกๆปีนะคะซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในเรื่องของการสืบสานนะคะประเพณีวัฒนธรรมไทยนะคะในเรื่องของการตักบาตรทำบุญนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกนะคะของปีการศึกษา 2557 นะคะที่เราจัดงานนะคะตักบาตรนะคะในวันนี้นะคะสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นความร่วมมือกันระหว่าง3สาขาวิชาด้วยกันนะคะก็คือ สาขาวิชาการบัญชีนะคะ หลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต และก็สาขาวิชาการจัดการทั่วไปนะคะ ก็คิดว่าตอนนี้น่าจะได้เวลาควรแล้วนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรพัฒน์โชคอุดมชัยนะคะ คณบดีคณะวิทยาการจัดการขึ้นรับฟังการกล่าวรายงานค่ะ แล้วก็ขอเรียนเชิญนางสาวนริศรากิจถาวรอาชีพนะคะ ขึ้นกล่าวรายงานค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ข้าพเจ้านางสาวนริศรา กิจถาวรอาชีพ ประธานสโมสรนักศึกษาภาคปกติ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ขอขอบพระคุณที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการทำบุญตักบาตรฟังธรรมทุกวันพุธ ประจำปี 2557 ในวันนี้ โครงการทำบุญตักบาตรฟังธรรมทุกวันพุธประจำปี 2557 คณะกรรมการจัดโครงการได้ดำเนินจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการเสริมสร้างพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักศึกษาและบุคลากรของคณะวิทยาการจัดการ 2. เพื่อให้นักศึกษาอาจารย์เจ้าหน้าที่และบุคลากรภายนอกหน่วยงานได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป 3. เพื่อให้นักศึกษาได้รับการเสริมสร้างคุณลักษณะ บัณฑิตที่พึงประสงค์ ทั้งนี้โครงการทำบุญตักบาตรฟังธรรมทุกวันพุธเป็นกิจกรรมที่คณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษาและบุคลากรภายนอกจะได้ร่วมกันทำบุญตักบาตร และฟังการบรรยายธรรม และรับพรจากพระสงฆ์ในทุกวันพุธระหว่างเวลา 7:30 น.ถึง 8:30 น.บริเวณลานหน้าคณะวิทยาการจัดการในช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษาประจำปี 2557 เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคม 2557 ไปสิ้นสุดในวันที่ 27 สิงหาคม 2557 โดยได้กำหนดให้ทุกสาขาวิชาของคณะวิทยาการจัดการได้สับเปลี่ยนหมุนเวียนเป็นเจ้าภาพดำเนินกิจกรรมดังนี้ วันพุธที่ 20 สิงหาคม 2557 สาขาวิทยา ภัยค่ะ สาขาวิชาการจัดการทั่วไป หลักสูตรบัญชีบัณฑิต และหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตเป็นเจ้าภาพ วันพุธที่ 27 สิงหาคม 2557 สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการตลาด และสาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมบริการการท่องเที่ยวเป็นเจ้าภาพ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว จึงขอเรียนเชิญประธานในพิธี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรพันธ์โชคอุดมชัย คณบดีคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีได้กล่าวเปิดโครงการทำบุญตักบาตรฟังธรรมทุกวันพุธประจำปี 2557 และให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ร่วมทำบุญตักบาตรฟังการบรรยายธรรม และรับพรจากพระสงฆ์ตามลำดับ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
คณาจารย์ผู้บริหารนักศึกษา ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ กิจกรรมในวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ มีประโยชน์ที่เราจัดกันมาเป็นประจำทุกปี รวมแล้วก็ประมาณเป็นปีที่ 9 แล้วนะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมคุณลักษณะบัณฑิต แล้วก็ให้นักศึกษาของเราเป็น ผู้ประพฤติดีมีคุณธรรม แล้วก็มีจิตอาสานะคะ เพราะฉะนั้น การฟังธรรมในวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยตั้งใจฟังธรรมแล้วก็นำไปปฏิบัติ ถึงแม้ว่า เราปีหนึ่งเราจัด2ครั้งที่สำหรับให้นักศึกษา ก็คิดว่ากิจกรรมอันนี้มันน่าจะมีประโยชน์ แล้วก็น่าจะขัดเกลา ความดีให้กับเรา เพื่อให้เราได้เป็น คนดีในสังคม แล้วก็คิดดีทำดีประพฤติดี คิดในสิ่งดีๆ อนาคตก็ จะมีความรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นก็ขอให้บุญกุศลที่ท่านกระทำในวันนี้ ขอให้ท่าน ประสบความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ มีความสำเร็จในการงานในการศึกษา แล้วก็ ขอให้ทุกท่าน เดี๋ยวพระให้พรอีกทีนึงนะคะ ก็ขอให้นักศึกษาทุกคน แล้วก็อาจารย์ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะคะ ก็ มีความเจริญก้าวหน้าอย่างที่บอกไว้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าทำดีวันนี้ แล้ววันอื่นๆจะไม่ทำนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยทำความดีตลอด ใครทำดีก็ได้ดีกับตัวเอง คนอื่นไม่สามารถที่จะทำดีเผื่อแผ่เราได้ เรามีเท่าไหร่เราก็เสียสละในการทำบุญเท่านั้น ทำบุญ1บาทล้านบาทเราก็ได้บุญกุศลเท่ากัน การทำบุญนี่มันอยู่ที่การตั้งใจก่อนที่จะทำบุญ เราคิดดี ในระหว่างที่เราทำบุญเราก็ มีความยินดีที่จะทำบุญ แล้วหลังจากที่เราบริจาคแล้ว เราก็มีความสุขกับการให้ เพราะฉะนั้นเราให้สิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เล็กหรือสิ่งที่ใหญ่ เราก็ถือว่าการให้ เพราะฉะนั้น1บาท100บาท1,000บาทก็ได้บุญเท่ากัน มันอยู่ที่เจตนานะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านที่มาวันนี้ก็ มีความสุขทั่วหน้ากันนะคะ ก็นมัสการค่ะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะภวคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สาธุ ถวายสังฆทานพร้อมกันนะครับ อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
สังฆทาน
สังฆทาน
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา เรสะ นิจจัง วุฑฒาป จายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสธัมมาขันธานุภาเวนะปิตกะตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวะสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอวมังคาราวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภรวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกวัตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสะตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาศตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังสวัสดีภาคยาสุขังพรังสิริอายุจวันนวจะพวคังบัวทิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทีภวันตุเทภวตุสาภมังคารังราคันตุสาภเทวตาสาภพุทธานุภาเวนัสทธาสุทีภวันตุเทภวตุสาภมังคารังราคันตุสาภเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทีภวันตุเทภวตุสาภมังคารังราคันตุสาภเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุทีภวันตุเท
กราบพระพร้อมกัน กราบพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ในเบื้องต้นการที่เราผู้เป็นนิสิตนักศึกษา ได้มาทำการเล่าเรียนขอให้ทุกคนได้พึงประจักษ์ไว้กับตัวเองว่าเรามาเพื่ออะไร แล้วผล ที่เราจะได้รับ อยู่ตรงไหนให้เรามองให้ออก นิสิตปีที่2 3 และ 4 คงจะผ่านช่วงเฟรชชี่มาแล้ว ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่อันตรายสำหรับ นิสิตใหม่ เพราะว่าการที่เราเป็นนิสิตใหม่เราเปลี่ยน จากนักเรียนมัธยมมาขึ้นมาเรียนมหาลัยเนี่ยช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่เปลี่ยนนี้บางคนอาจจะเรียนไม่จบ เพราะฉะนั้นแล้วเราเข้ามาเรียนวิชาการการจัดการให้เราได้รู้ว่าการจัดการเบื้องต้นที่ดีคือควรจัดการในชีวิตตัวเองให้ได้ก่อนคือการวางแบบแผนในการที่จะ กระทำในสิ่งหนึ่งสิ่งใดในแต่ละวันให้ดีที่สุด บางคนที่ไปที่วัดก็ดี จะไปปรึกษาเรื่อง สิ่งที่ทำไปแล้วเกิดทุกข์ ก็ได้ชี้แนะชี้นำมาแต่บางคนก็ไม่กล้าบอก ถ้าพูดกันจริงๆก็คือบางคน มาเรียนแล้วหนึ่งปัญหาเรื่องครอบครัวการเงินการงานแล้วก็เรื่องของแฟน มันก็จะเป็นผลที่ทำให้เรา เรียนไม่จบได้ อีกสิ่งหนึ่ง การที่เราได้มาณตรงนี้ มาเรียนณตรงนี้ให้เราพึงระลึกนึกถึง ค่าของเงินที่โยมพ่อโยมแม่ได้จัดสรรให้เราเราควรใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด สิ่งบึงที่อาตมาภาพพูดมาเนี่ยเป็นเรื่องของการจัดการทั้งนั้น เราต้องใช้ ในสาขาที่เราเรียนเนี่ยให้ถูกต้อง ไม่ว่าสาขาการบัญชีก็ตามนั่นก็คือบริหารเงินที่ใช้ในแต่ละวันแต่ละเทอมให้ผ่านพ้นไป บางคนที่มีสิทธิ์ที่จะรับทุน หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยก็ขอให้บริหารในความเป็นการบัญชีให้ได้ ส่วนการจัดการ แล้วก็ให้เราจัดการในแต่ละวันแต่ละเทอมแต่ละปีชั้นเรียนให้ผ่านพ้นไปให้ได้ ถ้าเราผ่านพ้นไปได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปสอนคนอื่นได้ จัดการคนอื่นได้อย่างรุ่นพี่ถ้าเรา เห็นความบกพร่องที่เราได้ทำมาแล้วให้เรานำมาสอน รุ่นน้องได้ ไม่ใช่ว่ารับน้องจ้องแต่จะแกล้งน้องอย่างนี้ก็ไม่ดี ให้รุ่นพี่นำประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยมาสอนน้องว่าจะก้าวข้ามวิกฤตนั้นได้อย่างไร ถ้าเราผ่านไปได้แล้ว เราก็จะเป็นบุคลากรที่ดีของสังคมต่อไปได้โยมพ่อโยมแม่หรือญาติพี่น้องหรือคณาจารย์ผู้พร่ำสอนวิชาให้ก็จะเกิดปิติสุขแก่ตัวเราตัวท่านเอง เพราะนั้นแล้วประสิทธิภาพประสิทธิผลจะสำเร็จได้อยู่ที่ตัวของนิสิตนักศึกษาทุกคน คณาจารย์ทุกคนเนี่ยเขามี ความรู้ความสามารถมีสิ่งที่จะประสิทธิ์ประสาทให้เรามากมายอยู่ที่เราว่าเราจะขวนขวายได้แค่ไหนรับไปได้แค่ไหน บางคนถ้าหากว่าไม่พร้อมไม่เข้าใจในห้องเรียน เราจะรอให้เข้าชั้นเรียนแบบเด็กประถมไม่ได้ เราวิ่งเข้าชนอาจารย์เลยว่า ตรงนี้ทำอย่างไรไม่เข้าใจอย่างไรหรือแม้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น คณาจารย์เนี่ยเขาก็เหมือนพ่อแม่ของเราอีกคนหนึ่งที่สามารถที่จะให้ ความช่วยเหลือเราได้ เราก็พึงที่จะกล้าที่จะไปเข้าไปหาอาจารย์เพื่อความรู้ความเจริญของเราสืบต่อไป นะแต่วันนี้ก็ขอให้ทุกคน ที่ได้ร่วมกันอนุรักษ์ความเป็นไทยอนุรักษ์ในสิ่งที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาคือการตักบาตรในวันนี้ก็ขอให้ทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและชีวิตของนักศึกษาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไปขอเจริญพร